เมื่อเช้านี้หลวงพ่อเทศดีดี เวลาได้ฟังคำสอนดีๆเนี่ยมันจะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกสดชื่นอย่างประหลาด
มึงนั่นแหละประหลาด แถวบ้านมึงเวลาใครก็สูดลมหายใจเข้าเขาต้องกางแขนขนาดนี้เหรอ
กูแฮปปี้ กูแฮปปี้ กูแฮปปี้ดีออก
คุณป่วยเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะขั้นรุนแรงและจะมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
มึงกูไปเปิด YouTube ดูมีคลิปหนึ่งเขาบอกว่าเต้นแล้วจะรอด
เต้นอะไรวะ
จะเต้นท่าไหนดีอ่ะ
ทำไมมึงไม่ให้อีปีเต้นแบบที่มึงแอบเต้นทุกเช้าล่ะอีก๊อฟ
มึงเห็นเหรอ
ค่ะ
พบกันอีกครั้งกับ ที ยี่สิบหก ท่านี้ได้อะไรได้บั้นเอวบ้านเอวมาหน้าอกมา ลีลี ที ยี่สิบหก จะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดของพวกมึงให้กลับมาทำงานปกติร่าเริงแจ่มใสเบาหวานมึงจะลดผดผื่นมึงจะหายไปกรวยไตมึงจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดมึงจะกลับมาหน้ามึงจะเด้ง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 สมองมึงนะจะแล่นปรื้ด หนูจ๊ะ นี่กลางแมคโดนัลล์เลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวกูเต้นเบาๆ
เป็นเบาๆ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสับหมูมือขวาสับหมูมือซ้ายสับสองมือรับนี่สับต่อจ้ะรู้สึกดีไหมทำได้ดีมากๆ อีปี ที่บ้านมึงมีเชื้อซินเดอเรลล่าเหรอ ฮะ
เดี๋ยวพี่จอดข้างหน้าน้องลงเลยนะ
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ
กูบอกว่าไม่ไปไงกูจะเติมแก๊ส
มึงเพิ่งออกมาจากปั๊มแก๊สหรือเปล่าครับพี่
พอดีแม่กูตาย
เดี๋ยวกูสังฆทานไปให้
เมียกูจะคลอดลูก
มึงไม่มีเมีย
มึงรู้ได้ไง
ก็หน้ามึงเฮี้ยนิสัยมึงก็เฮี้ยถ้ามึงมีเมียได้กูก็มีมดลูกได้